ล่าสุดฮ่องกงอาการน่าเป็นห่วง สถานะศูนย์กลางทางการเงินของเอเชียนั้นกำลังถูกสั่นคลอน และอาจจะกลายเป็นแค่อดีต โดยจุดเริ่มต้นของการก้าวขึ้นมาเป็น Financial Hub ของฮ่องกงอยู่ที่ปี 1842 หลังการลงนามสนธิสัญญานันกิง ซึ่งจีนต้องยกฮ่องกงให้กับสหราชอาณาจักร โดยฮ่องกงนั้นกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนอีกครั้ง นับตั้งแต่ปี 1997 ภายใต้หลักการ 1 ประเทศ 2 ระบบ ซึ่งก็มีส่วนช่วยให้อุตสาหกรรมการเงินของฮ่องกงนั้นขยายตัวมากขึ้น โดยฮ่องกงเคยมีสัดส่วนต่อเศรษฐกิจจีนถึงสูงสุด 18% ก่อนที่ปัจจุบันจะลดลงมาเหลือเพียง 2% จนนิเคอิเอเชียมองว่าฮ่องกงนั้นกลายร่างจากศูนย์กลางทางการเงินมาเป็นเพียงกระเป๋าเงินของจีน โดยฮ่องกงเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักจากวิกฤตโควิดทำให้แรงงานจำนวนมากตัดสินใจย้ายออกจากฮ่องกง ซึ่งก็รวมถึงบริษัทการเงินบางแห่ง และล่าสุดฮ่องกงถูกสิงคโปร์แซงขึ้นไปเป็นอันดับ 3 ในฐานะศูนย์กลางทางการเงินของโลก โดยอ้างอิงจากดัชนี Global Financial Center และภายหลังจากการลงนามในสนธิสัญญานานกิงเมื่อปี 1842 ถือเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 ระหว่างสหราชอาณาจักรกับจีน ขณะเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ฮ่องกงกลายมาเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการเงินของเอเชีย โดยสนธิสัญญานานกิงนั้นส่งผลให้จีนจำใจต้องยกฮ่องกงให้เป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักร หลังจากนั้นก็เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 ในช่วงปี 1856 ถึง 1860 ทำให้จีนต้องเสียดินแดนเพิ่มเติม ก็คือคาบสมุทรเกาลูนและเกาะสโตนคัตเตอร์ตามสนธิสัญญาปักกิ่ง โดยไม่เพียงแค่นั้น ในช่วงที่ประเทศมหาอำนาจต่างๆของโลก เช่นฝรั่งเศสและรัสเซีย ต่างต้องการดินแดนของจีน ด้วยการบีบให้จีนนั้นทำสัญญาปล่อยเช่าดินแดนระยะยาวถึง 99 ปี ซึ่งสหราชอาณาจักรก็เข้ามาร่วมวงด้วยเช่นกัน โดยขอเช่าพื้นที่บริเวณ New Territories เป็นเวลา 99 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 1898 ซึ่งภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรทำให้ฮ่องกงนั้นพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการเงินของเอเชียอย่างรวดเร็ว โดยในช่วงเวลาเดียวกัน จีนก็ค่อยๆพัฒนาประเทศจนมีแสนยานุภาพและอำนาจต่อรองที่เพิ่มมากขึ้นภายใต้การนำของเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งก็มีความต้องการที่จะได้พื้นที่ฮ่องกงนั้นกลับคืนมา แม้ว่าตามสนธิสัญญานานกิงและสนธิสัญญาปักกิ่ง พื้นที่ฮ่องกง เกาลูน และเกาะสโตนคัตเตอร์จะเป็นของสหราชอาณาจักรโดยถาวร แต่ด้วยจุดยืนที่แข็งกร้าวของจีน ซึ่งมองว่าสนธิสัญญาที่เคยทำไว้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ท้ายที่สุดสหราชอาณาจักรก็ต้องยอมทำสัญญาส่งมอบดินแดนทั้งหมดคืนให้แก่จีนในปี 1997 หลังจากที่มีการเจรจาตกลงกันมาก่อนหน้านั้น ซึ่งปัจจุบันฮ่องกงมีสถานะเป็นหนึ่งในสองเขตบริหารพิเศษของจีน อีกแห่งหนึ่งก็คือมาเก๊า แม้ว่าฮ่องกงนั้นจะกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของจีน แต่ก็ยังได้รับการรับรองให้สามารถรักษาระบบการปกครองและเศรษฐกิจที่แยกไปจากจีนแผ่นดินใหญ่ โดยอยู่ภายใต้หลักการที่เรียกว่า 1 ประเทศ 2 ระบบ ซึ่งการกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีน แม้จะมีช่วงที่ผู้คนนั้นขาดความเชื่อมั่นไปบ้าง แต่ฮ่องกงยังคงมีสถานะเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของภูมิภาค ขณะเดียวกันก็มีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจจีนอย่างมาก ซึ่งในปี 1997 เศรษฐกิจของฮ่องกงนั้นคิดเป็นสัดส่วนถึง 18% ของเศรษฐกิจจีนทั้งหมด และอย่างไรก็ตามในตลอด 25 ปีที่ผ่านมา ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมภายในฮ่องกงอย่างต่อเนื่อง จนทำให้สถานะศูนย์กลางทางการเงินที่เป็นมาตลอดของฮ่องกงนั้นอาจจะกลายเป็นเพียงแค่อดีต ซึ่งจากที่เคยมีความสำคัญมากต่อเศรษฐกิจจีน ปัจจุบันนี้สัดส่วนของเศรษฐกิจฮ่องกงต่อเศรษฐกิจจีนลดลงเหลือเพียง 2% เท่านั้น และนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นิเคอิเอเชียมองว่าฮ่องกงกำลังกลายร่างจากศูนย์กลางทางการเงินของเอเชียมาเป็นเพียงกระเป๋าเงินของจีนเท่านั้น โดยเทเรนซ์ชอง รองศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ของ Chinese University of Hong Kong เคยกล่าวเอาไว้ว่าเศรษฐกิจของฮ่องกงนั้นแบ่งออกเป็น 3 ยุค คือยุครุ่งเรืองของกิจการสหราชอาณาจักรในช่วงก่อนทศวรรษที่ 70 ถัดมาคือยุครุ่งเรืองของนักธุรกิจท้องถิ่นอย่างลีกาชิงในช่วงทศวรรษที่ 80-90 และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุครุ่งเรืองของกิจการชาวจีนหลังจากปี 1997 โดยที่ผ่านมาฮ่องกงนั้นนอกจากจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของเอเชียและของโลก ก็ยังเป็นเหมือนประตูไปสู่การลงทุนในจีน โดยในปี 2021 การลงทุนโดยตรงในจีนเข้ามาผ่านฮ่องกงนั้นคิดเป็น 76% เพิ่มขึ้นจาก 46% เมื่อปี 1997 และภายใต้การเป็นส่วนหนึ่งของจีนทำให้อุตสาหกรรมการเงินของฮ่องกงนั้นเติบโตขึ้น แล้วก็มีภาพของการเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่ชัดเจนขึ้น โดยปัจจุบัน GDP ของฮ่องกงมาจากอุตสาหกรรมการเงินถึง 23% เพิ่มขึ้นจากปี 1997 ที่มีสัดส่วนเพียง 10% เท่านั้น แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเศรษฐกิจของฮ่องกงกลับมีความเป็นนานาชาติน้อยลงในระยะหลัง โดยสัดส่วนของนักลงทุนจีนในตลาดหุ้นฮ่องกงที่เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่าครึ่ง ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากชางไห่ฮ่องกง Stock Connect เมื่อปี 2014 ที่เปิดให้นักลงทุนจีนแผ่นดินใหญ่เข้าซื้อหุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงได้โดยตรง ขณะที่จำนวนของบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างมากจาก 101 บริษัทมาเป็น 1,370 บริษัท คิดเป็นสัดส่วนถึง 78% ของมูลค่าตลาดของตลาดหุ้นฮ่องกง และไม่เพียงเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นที่จีนเข้ามามีอิทธิพลกับฮ่องกงมากขึ้น แต่ว่ายังมีประเด็นในเรื่องของสังคมและการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการที่รัฐบาลฮ่องกงเสนอร่างรัฐบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดนทำให้เกิดการตีความว่าฮ่องกงจะตกไปอยู่ภายใต้การครอบงำจากกฎหมายจีนแผ่นดินใหญ่ จนนำไปสู่การประท้วงของชาวฮ่องกงช่วงปี 2019-2020 และนอกจากนี้สภาประชาชนจีนได้ผ่านความเห็นชอบในหลักการกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติเมื่อ 28 พฤษภาคม ปี 2021 โดยมีสาระสำคัญก็คือการแบนกิจกรรมที่เข้าข่ายการปลุกระดม ก่อความไม่สงบ แบ่งแยกดินแดน บ่อนทำลายหรือโค่นล้มรัฐบาลจีน พร้อมเปิดทางให้จีนสามารถเข้าไปตั้งหน่วยงานความมั่นคงในฮ่องกงเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย โดยประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดกระแสของการที่ชาวฮ่องกงเริ่มมีความคิดที่อยากจะย้ายไปยังประเทศอื่นๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ประเด็นนี้จะถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตโควิดที่ทำให้แรงงานชาวฮ่องกงและชาวต่างชาติย้ายออกไปเป็นจำนวนมาก เนื่องจากฮ่องกงเลือกที่จะใช้มาตรการควบคุมโควิดที่คล้ายกับมาตรการ Zero โควิดของจีน โดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่านับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2018 แรงงานในฮ่องกงนั้นลดลงถึง 6% เป็น 3.75 ล้านคน เกือบจะต่ำที่สุดในรอบทศวรรษ ขณะที่สำนักข่าว The Korean Times ระบุว่าในปี 2020 แรงงานต่างชาติออกจากฮ่องกงไปแล้วถึง 93,000 คน ขณะที่ปี 2021 ออกไปแล้ว 23,000 คน และหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากพอสมควร ก็คืออุตสาหกรรมการเงิน ซึ่งฮ่องกงนั้นถือเป็นศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของบรรดา hedge fund จากทั่วโลก ด้วยมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหารประมาณ 8.02 หมื่นล้านดอลลาร์ ณ เดือนมิถุนายน ปี 2022 โดยอย่างไรก็ตามมูลค่าดังกล่าวนั้นได้ลดลงมาถึง 17% จากปี 2019 และล่าสุดเมื่อ 22 กันยายนที่ผ่านมานั้น ก็มีรายงานออกมาว่า Rothschild & Co หนึ่งในบริษัทบริหารสินทรัพย์รายใหญ่กำลังตัดสินใจที่จะย้ายสำนักงานใหญ่ออกจากฮ่องกงเพื่อไปยังดูไบ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากการที่ตลาดหุ้น IPO ที่กำลังเติบโตอย่างมากที่สวนทางกับในฮ่องกงที่ลดลง 78% จากปีก่อน และจากการจัดอันดับศูนย์กลางทางการเงินของโลกผ่านดัชนี Global Financial Center ล่าสุดฮ่องกงได้หล่นลงมาอยู่ในอันดับ 4 โดยถูกสิงคโปร์แซงหน้าไปเป็นอันดับ 3 ในขณะที่อันดับที่ 1 และ 2 ยังคงเป็นนิวยอร์กและลอนดอน โดยท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นล่าสุดนั้นทำให้เกิดการตั้งคำถามในวงกว้างว่าฮ่องกงที่เคยเป็นศูนย์กลางทางการเงินของเอเชียและของโลกกำลังจะสูญเสียสถานะดังกล่าวไปหรือไม่ ขณะที่ฮ่องกงเองก็พยายามกลับมาเร่งเปิดประเทศและดึงแรงงานที่ย้ายออกไปให้กลับเข้ามาอีกครั้งในยุคที่หลายประเทศต่างแย่งชิงเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินทำให้ฮ่องกงต้องเร่งทบทวนและหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็ดูเหมือนว่าฮ่องกงนั้นจะรู้ตัวอยู่แล้วเพียงแต่จะทำได้ทันท่วงทีหรือไม่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ